จะพาไปดูแตงโมที่ชีวิตแสนสบายสบายครับ เพราะว่าคือแตงโมนอนเปลที่จังหวัดพิจิตร ใครสนใจนะครับต้อง pre-order เท่านั้นครับ ที่สวนแตงโมชื่อ N&N FARM ตั้งอยู่ที่ตำบลบึงนาราง อำเภอบึงนาราง จังหวัดพิจิตร มีการตัดยอดต้นแตงโม และนำมาเสียบบนต้นตอน้ำเต้า พี่เนตรและพี่หนุ่มเจ้าของฟาร์มได้ทดลองปลูกแตงโมโดยใช้ต้นตอน้ำเต้า เพราะน้ำเต้าเป็นพืชที่หากินเก่ง ต้านทานโรคและแมลง ทนทุกสภาพอากาศ เป็นเทคนิคการปลูกแตงโมจากญี่ปุ่น ต้นแตงโม1ต้นจะเลือกลูกแตงโมเพียง1ลูก และทำที่แขวนหรือเปลไว้ให้ลูกแตงโม จึงเรียกว่าแตงโมนอนเปล เราไปคุยกับพี่เนตรและพี่หนุ่มกันเลยครับ สวัสดีครับพี่เนตรพี่หนุ่มครับ แนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณการ
สวัสดีค่ะ พี่เนตรค่ะ
พี่หนุ่มครับ N&N FARM ครับอำเภอบึงนารางจังหวัดพิจิตรครับ
ที่ N&N FARM เนี่ยปลูกผลไม้อะไรบ้างครับ
ปกติเราจะปลูกเมลอนเป็นหลักครับ ทีนี้เราต้องการปลูกแตงโมเพื่อเป็นพืชหมุนเวียนสลับกับเมลอนเพื่อเพิ่มรายได้ตรงนี้ครับ จะได้ไม่เสียเวลาในการพักแปลงจากเมลอนครับ
ที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้นะครับคือน้องแตงโมนอนเปลนะครับดูสบายมากเลยครับอยากทราบว่าทำไมต้องทำให้แตงโมนอนบนเปลด้วยครับ
คืออย่างเอกลักษณ์ของแตงโมนอนเปรนะคะ ต้นเดียวจะมีลูกเดียว ลักษณะการปลูกเราจะปลูกในแนวดิ่งอะค่ะ แล้วทีเนี้ยพอลูกมันโตเราก็ต้องเปลี่ยนกระเช้า แล้วก็ให้มันรองรับน้ำหนักได้อย่างเงี้ยค่ะ
แตงโมที่เห็นนี่คือปลูกบนต้นน้ำเต้าใช่ไหมครับเป็นเทคนิคการปลูกแบบไหนครับ
เริ่มจากเราปลูกแตงโมในพื้นที่เดิมๆซ้ำเป็นเวลานานเนี่ยมันจะทำให้โรคพืชสะสมเยอะเขาจะอ่อนแอ เราก็ได้ศึกษาจาก YouTube ครับ แล้วก็ใช้เทคนิคของญี่ปุ่น โดยใช้ต้นน้ำเต้าเป็นระบบรากแล้วใช้ยอดเป็นแตงโมครับข้อดีคือเราจะได้ต้นกล้าที่แข็งแรง ที่สำคัญเพิ่มผลผลิตครับ น้ำหนักลูกเขาจะน้ำหนักดีครับ
ขั้นตอนในการปลูกแตงโมบนตอน้ำเต้าเป็นยังไงครับ
ขั้นตอนแรกเราจะเพาะต้นน้ำเต้าก่อน แล้วรออีก 3 วันเราจะเพาะแตงโมตาม พอต้นน้ำเต้าอายุ 10 วัน เราก็จะทำการเปลี่ยนยอดจากยอดน้ำเต้าเป็นยอดแตงโม ขั้นตอนนี้ใช้เวลา 20 วันครับ ก่อนจะลงปลูก
เบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยใช้เวลากี่วันครับถึงจะสามารถเก็บผลแตงโมได้
65 วันครับ คือขั้นตอนการทำต้นน้ำเต้า 20 วัน จาก 20 วันเราจะย้ายปลูกลงเข้าโรงเรือน 25 วันเราจะเริ่มผสมเกสร จากช่วงผสมเกสรเราจะนับไปอีก 30 วันเพื่อจะเก็บเกี่ยวผลครับ
แตงโมที่ปลูกมี2สายพันธุ์มีสายพันธุ์อะไรบ้างครับ
แตงโมเราจะปลูกอยู่2,000 สีแดงก็คือพันธุ์ซอนย่านะคะ จุดเด่นของเขาก็คือเนื้อจะแน่นกรอบแล้วก็หวาน
ทีนี้ signature ของฟาร์มครับแตงโมฮันนีมูนเนื้อสีส้มจะสีคล้ายๆน้ำผึ้งครับเลยชื่อฮันนีมูนตัวนี้จะสีสันสวยงามแล้วก็หวานหอมเอกลักษณ์เขาคือมีกลิ่นคล้ายๆน้ำผึ้งครับ
ขายราคายังไงเท่าไหร่ครับช่วยแนะนำหน่อยครับพี่
ราคาเราจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ50 บาท
ที่ N&N FARM เนี่ยมีโรงเรือนปลูกแตงโมกี่โรงครับ
ของที่ฟาร์มจะมีทั้งหมด 7 โรงเรือนนะคะ ก็จะปลูกพืชสลับกันไป ขนาดของโรงเรือนก็จะอยู่ที่ประมาณ 6.5 คูณ 15 เมตรค่ะ
ซึ่งทราบว่าแตงโมนอนเปลที่เห็นอยู่นี้นะครับผมถูกจองหมดแล้ว อยากทราบว่ารุ่นต่อไปเนี่ยจะปลูกเมื่อไหร่ครับ
ประมาณปลายกันยาครับ ก็คือจะเก็บเกี่ยวเมลอนแล้วก็ปลูกแตงโมต่อไปเลย
ใครที่สนใจอยาก pre-order แตงโมนอนเปลนะครับหรือว่าอยากเรียนรู้เทคนิคการปลูกแตงโมบนตอน้ำเต้าพี่หนุ่มบอกว่ายินดีสอนฟรีนะครับก็สามารถติดต่อได้ตามช่องทางที่ขึ้นหน้าจอได้เลยครับ ปลูกแตงโมต้องหมั่นดูแล ปลูกรักแท้ต้องหมั่น take care นะจ๊ะ เช่นเคยนะครับผมช่วงท้ายรายการของเราครับเราขอมอบ gift set ผลิตภัณฑ์ฮีโร่ไปให้ร้านหมูพวงทอดเนื้อพวงทอดที่จังหวัดชัยภูมิไว้ใช้กันเลยครับ และพบกันใหม่สัปดาห์หน้าครับผมกับรายการทำดีรวยได้นะครับกับผมgunnapatเช่นเคยทุกเช้าวันเสาร์อาทิตย์แบบนี้ 8:15 น.เป็นต้นไปครับทางช่อง One31 วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ